เอาสูงเอาแต่ละอมาแต่หาหน่อยพี่น้องพ่อคว้ยเบา่สีคุดเบาให้เบิ่งก่อนคว้ยหนึ่งก่อนเมื่อบ้านเบา่เนี่ยหนิเคยสิเป็นน้างคัดเนาะคุ้ยเบาพี่น้องเลยคว้ยเบาผู้ใดเคยกินแน่แม่นว่าแต่คว้ยเบาแม่นเออเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวหูมันมาเบิ่งนไหมพี่น้องหูเบากับสีจังสีเด้อมันสีหูเป็นหูตัน ดินมันสีต่างกันมันไปทางไหนเลยเรื่องนี่่ไม่เห็นเสบบสุกเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งดกี่ไก่มันนี่เนี่ยพี่น้องเป็นบ่ออันนี้หูเบามันมันสีปกคล้ากันหรอน่าทำไมมือนี้มันขับมันทางเห็ดเหตุทางเบิ่งพี่น้องมันทางเบานี่อ้าวที่ไหนจักอันนี้ไปคิดว่าประมาณหกหน่วย ไมนบ่สุกมนควายดอกมันควยดอกบ่เฮ้ยเสนเบาเล่นคอยเส้นน้องใหม่เป็นเสยนเบาเสยนเบาเส้นเบาคือปมาแบนบอมาณขึ้นไปก็บบกเอเนาะอีเกตนเนาะไปขุดใม่ก็ได้ด้่เบื่อนั้นบ่ันท่านเป็นแบบนี้นเป็นอะไรควายหัวอะไร họ để bóng bò mức thư đi đen ở mãi đen hết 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 đi hết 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 chỉ hết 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 nó ở khi bán xịt tưởng tự vậy Nhìn này nè. Cái cạnh thì nó bưng <laughs> thể... cái cái nó Ui Được cái đớp bóp bị ớt Tiến hộ cho được nó để... Ui Để thì nào, nó nó cái cậy mấy. Em cứ bỏ hình xuống. Áo. Xe. Áo. Bỏ phải xài đồ. À đây... Ổc quá là. Mình ọc là Ôi. hà đẹp đạc nữa, cho này mà. mà anh thương bậu, mà thương nào à. Đó, มันเงบากอนเบากนเีนกบจักกมาเบิรีแอคซันพี่น้องข้นเห็นเห็ดเทาสิเป็นแนวไรเหมือนนี้ยหาเฮ็ดมาได้เื่งกระตาเฮ็ดยำแหลงจะแหลงก็แหลงแล้วเบินี่ไหมมันขัด เต็มเต็มกระตาคักวัดเจ้าเฮ่ยออยุ่งไรใี่อันไปที่ประสาะเฮ้ยมาเพิ่งเฮ็ดมาเพิ่งเฮ็ดเดมาเพิ่งเฮ็ดนะจ้าไปข้างเลยผูบไปไปผูบไปไปฝุ่นเลยเฮ็ดยังเลยนี่เฮ็ดกินเฮ็ดกินดีหว่าเป็นระยนจะเฮ็ดเบื่อก็อีโด ทางเลกสวัสด <laughs> ีพี่น้องพี่น้องมันคือหลายแค่เนี้จ็กคือกกูกันยังโมิดแล้มันลวกันอนั้นนี่เด้อขาได้น้องงัวได้น้องงัวลยน้องงัวถิ่มมันสันอมาหน้องงวน่องงัวได้น้องงัวจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ดกร่อ้อังเมดป่าเนาะเดเนาะทางตลอดด้วยเวิร์ดเลยเนาะมันแห้งไม้กนอะเฮ็นาะ่อพี่น้องเฮดเตอรมันเ็ดขัดไปบแต่มีเทนน้อยหนึ่งน้ะบอบี้เนาะเต็มป่าวันนี้ากันนั่งล่ำกับอีบอบบี้ ไปเห็นตอนใกลจ่อยนวานเ่อะมากเลซ้ำนีแหละแต่วกมีแต่หลอกแข็งอีแต่เห็นว่ามันเถาแน่นอนนะเพราะว่ามันมัถือฝนถันฝนตกมาบาดเดียวมุนมันออกตอนฝนตกแห้งหันนี้เนาะแลรยหนไร้ใหม่ซ้ำมน้ำใหม่ก็เต็มอยู่ถิ่มน้ำใหม่เห็นเหียแต่ก็ถิ่มน้ำใหม่เอาแดมาบังคันโดอ่น้ำใหม่มาถอะบังคันโด ไปไปหนึ่งเอาสองสม,มุนเฮม,มีโอ้สี่น้องเลยหมานปเป็นวันที่หมานของเรานะบ๊อบบี้เอามาทิ่มอันนี้นี่มาถอกลงโหูน,น้องใหม่แกจนทิมเบื่อตีน้องใหม่แบบกลายมันพู น้าใหมห้าประุดป่าเห็นเห็ดเห็ดกเ็ดกเสาชุก่าอยากออกจุกูจุกูกระซงมันเิร์นอกเนาะวนนามานเนาะเอาเห็ดเห็นว่าเอาไดเห็ดปลกมันสบายดีมานเะสบายดีเถอะอ้วนสาดีโอ้เนื้อแตกว่นีนได้กินนามกินนามคือข้างหัวครับฮะ มันอันนี้เลยคนมันแข็งแห่งแัดบ่านี่พี่น้องตัดตีนเต็มกระตาคักเนี่ยม้รับอยา้ผู้ที่ัดนันนนอายนกระตเพอีหาบบกระาีบอบยังไงทหานอรมเป็น นี่แล้วก็หาเพิ uh ่นอยู่โอ้ยดอกจูมเด้อเฮ้ยม่วนเนาะเฮ็ดหยังกินบัดนี้ขอย่านแต่เฮ็ดเบื่อข่อยบบิข่อยเอาเ็ดน่่เตตนเาเพิ่นสิกินบ่เนสิรักกินแน่เนาะกินได้บ่แม่มกินได้บ่กินได้อยู่เนาะมูออนเฮ็ด มันสิเป <c ười> <are> <c ười> ็นยังมันเป็นเยวน้มันก็เป็นยังดอกไม้ขาวปากเจ้ามีสต่ว่าบเป็นยังเป็นยังมากเลยนะอดอกอนพวก็กินกได้ได้ตุ๊บน่อไม้กินเนี่ยมันกินนานนกินได้แต่เนีบบเนาะบี หนึ่งอะเนาะแกงชะไน้น้ำแน่และก็นหนึ่งน้ำแน่หัวเห็ดเมนูแซ่บเบิ้งเหมือนนี่ไหลค้องปลามา้ายขักพี่น้องเนห็ดถ่ายคลีบเก็บเห็ดสามสิบนาทีผู้เก็บเห็ดนาบวบนหวานไป็นหวน

เซ่เบิงเบิงต oh. ัดเซ่เซ่บลักกีตีมันไหนหนะโอ้อะไรเบิ้งหนาสุไปหินเบิ้งตีมันไหนอันตีมันไหนฮันมันได้คนไยนี่จากบ้านเดินไปเนาะมาทีได้สวยพันติไม่มันไม่ดุพี่น้องเอท่า อันนี้หลังจากปาดตีนมันเด๋วร้ายอันนี้เนาะตีนขี้เสีแอับปลิศล่างกับเบปื่อยคือเห็ดฝนตกเนาะมันแขง็งพี่น้องมันแห้ตงตัวนี้มันสิบ,บคมบนะมขึน้นได้พี่น้องเห็ดอันนี้หวานสบเป็นแสบอดูฟีสมัยดิกดเด่นปอม กินเอากินเทียงเนาะแต่ถกาทำหันแล้วก็ดีากหากินข้าวมังนึ่งเดือบ้าพกแกหรอดนตเห็ดน้อม่ไดแกงหรอแง้กงน้มเนาะแคนเห็ดฟี่ออกออกออออเกิดมาสีขาวยังขันมักสกะปก พี่น้องว่าแม่นโกเด้นแทะอยู่บ่หรือว่าปอมโกเด้นผสมบ่ขี้ตานี่อี้อขี้ตามาอะไรมีขี้ตาเมืองเมืองไปนอนบนไม้มันเปื้อนว่าท่อาบนา้ะสมมุติเสม,มอท้านายตอนบ่ายสิไปแจกกระแลมจะหาอาบน้ำกันดูฟีออกอ๊อก,ออก,ออกเฮ เอามาจาังนี่้ังนั่งเฝ้าเ <laughs> ก็บตะขิดินนมาบันเนาะดัมแจ้วได้นี่ดิงดิงสวัสดีสวัสดีจ้าดิงดิง,ดง,ดงสวัสดีเนติรุเอาหมักนะสวัสดีจ้า เฮดเท่าหนึ่งแล้วลไรพี่น้องเดี๋ยวเขาสะกินเคาะเพี้ยนน้ำกันได้เพราะว่ามันคือหดยังเดียวทำเนี่ยอู้คือจีบขับขากุญงซีกันเด้อยอืมพร้อมแล้วแล้วพี่น้องมันกินเฮดน้ำกันอันนี้ก็จะเอื่อนว่าเฮดหนางัวด้วพี่น้อง อันนี้นหนึ่งใส่กอกใส่กอกตากไว้มันส่งให้ลูกค้าหนึงหหน่งเฮดอ๋อหนึ่งเฮดหนาแหละอีแม่สีเฮ็ดแก้วเฮดพี่น้องกินกับเฮดเศษเกินหน่อยหนึ่งอ,อ,อ,อีบัอบกินได้อยู่บ่ได้เนาะกินบ่ได้เนาะที่ตอนซาบะบิ้กินบ่ได้พี่น้องหาบ๊วยแบบไรได้กินบ่ได้ ของกับป้าอยู่กันกิ่งใส่กอกพอดีสีกินเทียงเลยเดือดน้ำจิม้ม ไป <c oughs> ดีกินขาวเพนได้โอ้หิวขาว่าชิมกันแส่บพี่น้องเลยแซ่บคัดผ <c oughs> ายหงมลงเซ็บกะมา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 ดูด้สิกินเวทีหลอกธอนั่งยิ่หันแล้วก็ะไปทยกินข้าวเพนนํำกันอีกแ้วพี่น้องเลย <c oughs> นหนึ่งเฮด <c oughs> สับสอบ

โยนเงีบไปละไอ้สิตั้งกลองอยู่บอนี่จะไปนั่งกินถูกไหมเออเพราหละผู้ไรมาสะหกินน้อยหนึ่งก็เข่ากับกระแต่งใหญ่ๆเนาะคนไรเนี่ยไงกินน่อาหรอกกินน่อง สันกมกนา่อไม่กินข่าเพลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่นเพช็ด่เาตัดท้าหังออกกันหรปา

เดี๋ยวพรุ่งนี้อาหารดีอาหารดีอาหารเนี่อหอยอับที่นั่งอย่างนี้เพื่ได้สาบว่าพีกินวานไหนกันเนาะซ่อนเทปหรอไม่ได้ดีมากเลฮะดีมากนะกินบ่มา

ก็น mm. ่อยเออถึงห no okay. ่อยโอเก็น่อ yeah, sure. ้าหน่อาับหนักนุเลือมันหน่เล้อกินเยอะอ้าวเหรออ้าวมากินเยอะสุดๆแค่น้ำหนัเอา่ะใส่จานช็อปช็อปเอาลองวิดีเอาลองเลือเออต้องทำ bây giờ chúng ta sẽ game của mẹ bà. chơi game với mình game. các mẹ